ผมจับประเด็นได้เลยว่าบิลลี่แม่งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วสุด ถ้าเกิดคุณจะเต้นอ่ะแต่ที่คุณเต้นมาคุณบอกคุณได้นิดๆหน่อยเขาไม่นิดๆหน่อยๆของคุณมันไม่เท่ากับชาวบ้านเลยมัน
<laughs>
นิดๆหน่อยของคุณคือแม่งแบบระดับแบบเป็นอาจารย์แล้วโอเคแต่อาจจะเป็นอาจารย์ที่ไม่ใช่แบบปรมาจารย์แต่เป็นอาจารย์ได้เลยอ่ะทำไมคุณถึงต้องทำอะไรแล้วสุดขนาดนี้
อ่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฮะว่าผมจะเป็นคนที่แบบคิดว่าแบบเอออยากทำให้สุดว่ะอยากทำแบบเนี่ยมันจะมี mindset แบบนี้แล้วก็ก็จะทำให้ผมทำมันแล้วก็แบบจะมีความ competitive ด้วยนะผมเนี่ย
ครับ
แต่ว่าจะไม่ขนาดแบบว่างอแงหรือไม่มีแบบน้ำใจนักกีฬาอะไรแบบนี้แต่ว่าจะค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยเขาทำได้เราก็ทำได้ผมจะเป็นคนอย่างนั้นแต่จะแบบเอาตรงนั้นมาเป็นพลังแล้วก็ฝึกตัวเอง
อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อก็คือก็คือสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองสร้างจุดมุ่งหมายให้ตัวเองแล้วก็ทะลุมันไปให้ได้
อะไรแบบนี้ครับผม ใช่มันจะวางวางเป้าให้ตัวเองแล้วก็ไปให้ถึงอะไรเงี้ยครับผมอย่างตอนรูบิกก็คือแบบตอนสมัยแข่งก็คือแบบเราต้องไปยี่สิบวิให้ได้แล้วก็คือผมก็ถึงที่ยี่สิบจริงๆตอนนั้น
อืม อ๋อ โอเคส่วน จริงอ่ะคือตอนนั้นคุณถึงขั้นไปแข่งเลยเหรอ
ใช่เฉลี่ยที่ยี่สิบเร็วสุดที่สิบหกตอนนั้นนะ
งั้นแสดงว่า mindset แม่งคือสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เราฝึกอะไรเก่ง
สำคัญครับ mindset แล้วก็มันคือคำเนี้ยวินัยฝึกฝนมันจริงๆ
วินัยนี่คือไกรบุตรใช่ไหมครับวินัยไกรบุตร
โอ้คุณโฟลตคุณโฟลต
หยอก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 
โฟลตอ่ะ
ต่อต่อต่อวินัยวินัยวินัย
<laughs> ผมจะตบอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้
ได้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 วินัยวินัยคือเรามีวินัยแล้วจะทำให้เราสุดเอง
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ฝึกฝนเอ่ยอะไรเอ่ยครับผม
พอคุณเริ่มเต้นมาปุ๊บอะจู่ๆคุณบิดตัวเองไปเป็นสายดนตรีไปทำเพลง cover ผมก็เลยรู้เลยว่าไม่ต้องถามอะไรเยอะเพราะว่าดนตรีอะไรอย่างที่คุณอยากเล่นคุณก็ใช้เนี่ยคำที่คุณพูดมาเนี่ยฝึกฝนไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เก่งเองลองผิดลองถูกไปเดี๋ยวมันก็เก่งเองตั้ง mindset ไว้ว่าเราอยากเป็นแบบไหนแล้วก็ทะลุเป้าตรงนั้นไปให้ได้ใช่ไหม
ก็ใช่ครับใช่เออได้เหมือนมันจบแล้วเนาะเออ
ใช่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 
กินกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวได้กินได้กินก็คือคือกินกินกินไปคุยไปก็ได้นะนะ
อ่ะ อ่ะได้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 ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ฝาก subscribe ช่องนี้นะครับผม coolkids Thailand นะครับและเจอกับรายการ MEET COOLKIDS ได้ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม